สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ลุงพลก็จะพาพี่พน้องมาเบิ่ง ครืนดักนกนะครับรีวิวครืนดักนกให้เบิ่งครับผม ครับ ครืนดักนก อันนี้ก็เป็น ครืนอ่า ล่าสุดแล้วครับที่ลุงพลปรับปรุง มาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ก่อนลุงพลก็ใส่ เป็นห่วงทองเหลืองครับ ทองเหลืองจากตั้งแต่ เริ่มแรกที่เฮ็ดมาเลยตั้งแต่ ต้นก็ใส่ทองเหลือง เบอร์ยี่สิบสามห่วงก็สิใหญ่ ขนาดทองเหลืองก็ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า มอมอ มันก็ใหญ่แต่ก่อนก็เป็นห่วงตัวเอสห่วงเดียว ก็ปรับปรุงมาเลยครับ มาใส่อยู่ที่ เบอร์ยี่สิบห้าแล้วก็เป็นห่วงแบบสองชั้น แต่ยังใหญ่อยู่พี่น้องแต่ก็ใส่ได้ก็ติดดีอยู่ แต่ เอฟ ซี ว่าหางเทือมันก็หลุดครับ ก่อนหน้านั้นลุงพลก็ อยากได้สเตนเลสมาเฮ็ดห่วงอยู่แต่ว่ามันหาแหล่งซื้อบ่ได้ครับ ก็มี อ่าอยู่ใน รู้สึกว่าอยู่ใน Lazada มันมีแค่ ศูนย์จุดสี่ แต่ว่าก็ขายแพงพี่น้อง ศูนย์จุดสี่ ขาย รู้สึกว่าสิขายเป็นเมตร เมตรหนึ่งรวมค่าส่ง ตก ร้อยกว่าบาทครับพี่น้องแพงแฮง นี่ครับ ศูนย์จุดสี่ ยังไงอยู่ นี่ลุงพลก็เลย หาพ้อเป็นเป็นลวดสเตนเลสของ อ่าทางอินโดนีเซียเหรอครับผม มีขนาด อันนี้ขนาด ศูนย์จุดสาม มม. เบิ่งทางนี้มันซูมกล้องเบิ่งบ่ชัดเดี๋ยวสิเบิ่งอีกทางหนึ่งพี่น้อง ครับขนาด ศูนย์จุดสาม มม. เส้นมันน้อย มันคงสิต่ำสุดแล้วครับ ศูนย์จุดสาม มม. ต่ำกว่านี้คือสิบ่มีล่ะ ขนาดมันก็ ทอๆกับเอ่อลวดดักหนูเบอร์สิบสองครับ อันนี้ ศูนย์จุดสี่ เทียบใส่กัน ชัดเลยก็ใหญ่กว่ากัน ปัจจุบันลุงพลก็ใส่ ศูนย์จุดสาม มม.นี่ครับสั่งเข้ามาจากอินโดนีเซีย ก็ราคาก็ แพงกว่าทองเหลืองหลายเลยครับแต่ว่าก็ พอไปพอมาอยู่ลุงพลก็ขายในราคาเดิมเดิมแล้วครับผมบ่ทันขึ้นราคาช่วงนี้ตะกั่วขึ้นราคา ช่วงว่างหัน สิส่งเฮ็ดนี่สิส่งให้ เอฟ ซี นี่ทั้งอุบลสอง สองชุด สารคามสามแล้วก็ สงขลา สองอุดรหนึ่ง ครับก็ยังขาดอยู่สามชุดพอดีมือมีอยู่ห้าเฮ็ดได้ห้าชุดแล้วพอดีมื้อเช้า เอฟ ซี เขามาเอา มาแบบบ่ได้นัดหมายแล้วครับผม ก็มาก็อยากได้คืนกับอยากได้เสื้อผูก ขานกทั้งหลัก คนก็บ่ได้เตรียมไว้ก็ได้ ก็ได้ตัดออกจาก ของเจ้าเลียวตันบุญโชคแล้วครับลักลักผู้ ลักนก ให้เพิ่นไปก่อน ครับ อ่า ช่วงของหันตะกั่ว ลุงพลกับเบิดพอดีบ่ได้ตุนไว้ตุนเอากับเอาไว้หลายอยู่บ่คิดว่าสิเบิดไวนะครับเฮ็ดก็บ่ได้เบิ่ง ไปซื้ออยู่ร้านเบ็ดมันเป็นตะกั่วบักเฟืองปกติของลุงพลสิเป็นแบบนั้นก็ไปร้านเบ็ดก็เบิดเกลี้ยงคือกันสิกว่าสิสั่งมาให้ก็โดน ลุงพลก็ตัดสินใจสั่งมาจากใน Shopee ครับ อันนี้ก็เจ็ดสิบกรัม เป็นรูปทรงนี่รูปทรงทรงวงรีลงอ่าทรงรี ก็งามไปอีกแบบครับ นี่ของ เอฟ ซี ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นครับก็สิว่าสิจัดส่งให้มื้อนี้ครับจักสิทันบ่บุนี่ต้องเฮ็ดเพิ่มอีกสามชุด ก็ได้ครับ เบิดแล้วล่ะครับเหลือแต่เข้าหลัก เข้าหลักแล้วเข้าสายเมน ฟ้าวเร่งให้ได้ส่งมื้อนี้ล่ะครับ ก็มาเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งห่วง ห่วงล่าสุดหลังล่าสุดนี่น้อยคักครับ สำหรับห่วงคืนครับแฮ่งน้อยเท่าใดแฮ่งดี แฮ่งน้อยแฮ่ง ติดแน่นติดอยู่ดี ครับน้อย เป็นห่วงแบบสองชั้นนะครับแต่ว่า อ่า ล่าสุด <coughs> ลุงพลเฮ็ดออกมานี่ เอฟ ซี ก็ส่งข่าว ถืออกถูกใจแล้วครับผม ติดอยู่ดีติดนิ้ว บ่มีหลุด ครับเทียบเทียบกับลวดน้อยๆนี่ครับสมมุติเป็นนิ้วนิ้วนิ้วมันก็สิใหญ่กว่านี้อยู่ แล้วไม้จิ้มแข้วบ่มี นิ้วอ่าเวลามันหัดเข้าไปสิเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันมันหัดได้สนิทส่ำใดครับพู้นน่ะมันหัดเข้าไปแจบสนิท อ่าแล้วก็ขาไอ้นิ้วนกมันก็มี เอิ้นหยังข้อนิ้วปูปูนะครับมันก็ล็อกอยู่ ครับอยู่สนิทเลยครับ ขนาดเป็นลวดก็ยังบ่ร่วงบ่หล่น แน่นดีครับ บ่ร่วงบ่หล่นสั่นก็ยังบ่หล่น แน่นตึบ เอฟ ซี ก็ส่งข่าวมาโอ้ ชุดโอ้อ่า ครืนชุดหลังนี่ถูกใจ ก็ วงก็อยู่ที่ประมาณห้าเส้นครับ ได้จัดส่งให้ เอฟ ซี มื้อนี้ ไปทางใต้ สองชุดนอกนั้นก็อยู่ทางอีสานบ้านเฮานี่แหละครับผม เลยเอามาพี่ให้น้องเบิ่งนี่ช่วงนี้นี่ก็ลุงพลก็กำลังเข้า เข้าหลักอยู่ครับ ก็เลยมารีวิวให้เบิ่ง เขาเราเคยรีวิวหลายรอบแล้วแต่ว่า ชุดนี้มันเป็น <coughs> ลุงพลว่าลุงพลดัดห่วงได้ดีกว่ากว่าก่อนๆเพราะว่าเฮ็ดตัวดัด อ่าแนวดัดห่วงใหม่ดัดให้ <coughs> ดัดให้ห่วงมันชิดกันเข้ามากว่าเก่าครับห่วงมันก็เลย หัด หัดเข้ามาสนิท แนวดัดอันเก่ามันก็ล่างมันก็ล่าไปเรื่อยเนาะ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใด ที่สนอกสนใจขึ้นมันหมานขึ้นหมานลุงพลนะครับ สนอกสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่ครับ บ่ซื้อบ่หากันก็บ่ว่าครับโทรมาติดอ่าสอบถามเบิ่ง หรือว่าโทรมาสอบถามเบิ่งว่าซื้อของอิหยังจั่งใดจั่งใดคันอยากหัดเฮ็ดครืนก็ลุงพลก็บ่ ได้หวงได้หยังครับวิชา บอกได้ครับ สิฟ้าวเฮ็ดจัดส่งให้พี่น้อง ให้แล้วมื้อนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงพลก็คงสิขอจบไปส่ำนี้ครับมารีวิวครืนให้เบิ่ง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ซับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ทั้งเบิดเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆหรอกครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า โชคดีมีเงินใช้อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ